สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลให้เพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลงานของเมื่อคืนกันหน่อยละกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็บวกกันยับเหมือนเดิมนะครับดีใจกับเพื่อนๆที่ตามด้วยละกันนะครับส่วนใครอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับก็แอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ที่ LINE @9เป้งครับ
โอเคครับเพื่อนๆก็กลับมาเจอกับเป้งบอลเต็ง Channel กันอีกแล้วนะครับวันนี้วันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 วันนี้เป้งก็มาพร้อมกับบอลทั้งหมด 8 คู่ที่คัดมาเน้นๆเหมือนเดิมนะครับพร้อมกับกิจกรรมดีๆสำหรับการทายผลบอลเพื่อชิงทุนไปต่อยอดแบบฟรีๆยังมีให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนะครับเริ่มกันเลยตอนตี 2:45 นาทีในศึก UEFA Nations League ทีมชาติฮังการีพบกับทีมชาติเยอรมนีทีมชาติบอสเนียพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทีมชาติเวลส์พบกับทีมชาติไอซ์แลนด์ทีมชาติแอลเบเนียพบกับทีมชาติยูเครนทีมชาติมอนเตเนโกรพบกับทีมชาติตุรกีและสาธารณรัฐเช็กพบกับทีมชาติจอร์เจียครับส่วนตอน 7 โมงเช้าในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติเปรูและตอน 7 โมง 45 ทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติอุรุกวัยครับวันนี้การวิเคราะห์บอลจะเป็นยังไงจะถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมหรือเปล่าสามารถรับฟังกันได้เลยครับก่อนจะไปฟังการวิเคราะห์บอลกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ไปต่อยอดแบบฟรีๆให้เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาวันนี้จะเป็นคู่ของทีมชาติฮังการีพบกับทีมชาติเยอรมนีครับเพื่อนๆคนไหนที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้แคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้และส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาวเป้งเพื่อรับทุนแบบฟรีๆไปเล่นต่อกันแบบชิลๆได้เลยครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เคยได้รับทุนไปแล้วนะครับรบกวนรีวิวหน่อยละกันว่าช่องเป้งบอลเต็ง Channel แจกจริงของจริงครับเพื่อนๆ UEFA Nations League ครับตอนตี 2:45 นาทีทีมชาติฮังการีพบกับทีมชาติเยอรมนีที่สนามปาสกาลสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านทีมชาติฮังการี5นัดชนะ1เสมอ2แพ้2ประตูได้เสียทำได้3เสียไป10มี5แต้มอยู่อันดับ3ของตารางส่วนทางฝั่งทีมชาติเยอรมนี5นัดชนะ4เสมอ1ประตูได้เสียทำได้17เสียไป3มี13แต้มเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของทีมชาติฮังการีชนะ3เสมอ2แพ้5 win rate อยู่ที่ 30% นัดล่าสุดทีมชาติฮังการีบุกไปแพ้ให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์มา0-4ทำเงินไปได้4ครั้งเสียไป6ครั้งครับเกมเหย้าของทีมชาติฮังการี10นัดชนะ6เสมอ3แพ้1อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 60% นัดล่าสุดในบ้านทีมชาติฮังการีเปิดบ้านเสมอกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์มา1-1ครับส่วนทางฝั่งทีมชาติเยอรมนี10นัดยังไม่แพ้ใครเลยครับชนะไป7เสมอ3 win rate อยู่ที่ 70% ครับนัดล่าสุดทีมชาติเยอรมนีเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติบอสเนียมาถึง7-0ครับการทำเงินเข้าวินไป6ครั้งคืนทุน2ครั้งเสีย2ครั้งครับเกมนอกบ้านของทีมชาติเยอรมนี8นัดชนะ3เสมอ4แพ้1อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 38% นัดล่าสุดนอกบ้านทีมชาติเยอรมัน บุกไปชนะทีมชาติบอสเนียมา2-1ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน8นัดทีมชาติฮังการีชนะ2นัดทีมชาติเยอรมันชนะ4นัดเสมอกัน2นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางฝั่งทีมชาติเยอรมนีเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติฮังการีมาถึง5-0ครับส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านทีมชาติฮังการีสภาพทีมถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวเพราะว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเพิ่มเติมจากแมตช์ล่าสุดนะครับโดยตัวหลักในวันนี้ก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมดเลยนำทัพมาโดยโดมินิก สบอสไลโรนันซันไลและเวลลี่ออบานก็พร้อมลงล่าตะข่ายร่วมกันครับส่วนทางฝั่งทีมชาติเยอรมนีพวกเขาก็มีสภาพทีมที่สมบูรณ์เช่นกันครับโดยในวันนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรโดยผู้เล่นตัวหลักยังอยู่พร้อมหน้าครับไม่ว่าจะเป็นไคฮาเวตส์ฟลอเรียนเวียสและจามาลมูซาลาก็พร้อมประสานงานกันล่าสกอร์ในวันนี้ตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมชาติเยอรมนีเป็นฝ่ายต่ออยู่1ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับทีมชาติฮังการีนะครับฟอร์ม5นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะไปได้1นัดเสมอ2แพ้2ตอนนี้อยู่อันดับ3ของตารางโดยเกมล่าสุดนะครับในศึก Nations League ก็บุกไปแพ้ให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์มา0-4ครับส่วนทางด้านทีมชาติเยอรมนี5นัดต้องบอกเลยว่าดูดีครับเพราะว่ายังไม่แพ้ใครชนะถึง4นัดเสมอ1นัดเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอีกต่างหากครับนัดล่าสุดทีมชาติเยอรมนีสามารถเปิดบ้านถล่มทีมชาติบอสเนียมาได้ถึง7-0นะครับโดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนทีมชาติเยอรมนีเป็นฝ่ายต่ออยู่1ลูกแม้ว่าจะต้องออกไปเล่นนอกบ้านของตัวเองก็จริงนะครับแต่สำหรับทัพอินซีเล็กด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงแบบนี้ถึงยังไงก็ต้องตามเชียร์พวกเขาล่ะครับคิดว่าในวันนี้ทีมชาติเยอรมนีน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้แบบสบายๆครับเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณากับเรทราคาแล้วก็ภาพรวมต่างๆแล้วแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทีมต่อทีมชาติเยอรมนีน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากที่สุดสกอร์ที่ออกมาทีมชาติเยอรมนีน่าจะบุกชนะทีมชาติฮังการีได้อยู่ที่2-0ไม่ก็3-1ครับ UEFA Nations League ตอน 02:45 น.ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติบอสเนียพบกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านทีมชาติบอสเนีย5นัดเสมอ1แพ้4ประตูได้เสียทำได้13เสียไป16มี1แต้มอยู่อันดับ4ของตารางส่วนทางด้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์5นัดชนะ2เสมอ2แพ้1ประตูได้เสียทำได้12เสียไป6มี8แต้มอยู่อันดับ2ของตารางครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของทีมชาติบอสเนียถือว่าห่วยแตกมากๆเลยครับยังไม่ชนะใครนะครับเสมอ1แพ้ไป9นัดล่าสุดทีมชาติบอสเนียบุกไปแพ้ให้กับทีมชาติเยอรมนีมาถึง0-7ทำเงินไปได้3ครั้งเสียไป7ครั้งครับเกมเหย้าของทีมชาติบอสเนีย9นัดชนะ3แพ้6อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 33% นัดล่าสุดในบ้านทีมชาติบอสเนียเปิดบ้านแพ้ให้กับทีมชาติฮังการีมา0-2ครับ ส่วนทางด้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์ 10 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 อัตราการชนะอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติฮังการีมา 4-0 ครับการทำเงินเข้าวินไป 5 ครั้งคืนทุน 1 ครั้ง เสียไป 4 ครั้งครับ เกมนอกบ้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ 8 นัด ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 2 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 63% นัดล่าสุดนอกบ้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์บุกไปแพ้กับทีมชาติเยอรมันมา0-1 ครับสถิติที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน 3 นัด ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชนะ 2 นัด เสมอกัน 1 นัดครับ นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกัน เป็นทางฝั่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติบอสเนียมา 5-2 ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านทีมชาติบอสเนีย สภาพทีมสมบูรณ์เลยทีเดียวครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากแมตช์ล่าสุดนะครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักยังอยู่ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นเอดินเชโกอีวานเบซิชและเอเมรินเดเมโรวิชก็พร้อมลงล่าสกอร์ร่วมกันในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์สภาพทีมไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับโดยผู้เล่นตัวหลักยังอยู่พร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นโคดี้กักโปไรอันฟาเกนแบกและดอนเยลมาเล่นนะครับก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์เป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งครับแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับสำหรับคู่นี้พี่เป้งอาจจะมองต่างจากเพื่อนๆสักนิดหน่อยนะครับมองว่าในวันนี้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะบุกมาชนะทีมชาติบอสเนียได้แต่มองว่าน่าจะชนะไม่ขาดนะครับเพราะว่าเกมนอกบ้านของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ถือว่าขาดความสม่ำเสมอเลยทีเดียวครับ2นัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเสมอกับทีมชาติฮังการีและก็นัดล่าสุดบุกไปแพ้กับทีมชาติเยอรมนีมา0-1ครับโดยเรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทีมเยือนเป็นฝ่ายต่ออยู่ลูกครึ่งแนะนำให้เพื่อนๆอยู่รองเจ้าบ้านทีมชาติบอสเนียน่าจะอุ่นใจมากกว่าครับเพราะว่าในวันนี้ทีมชาติบอสเนียได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองนะครับคิดว่าพวกเขาน่าจะสู้เต็มกำลังอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์น่าจะบุกมาชนะทีมชาติบอสเนียได้อยู่ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-1 ครับ UEFA Nations League ตอนตี 2:45 คู่ถัดมาครับทีมชาติเวลส์พบกับทีมชาติไอซ์แลนด์ครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านทีมชาติเวลส์5นัดชนะ2เสมอ3ประตูได้เสียทำได้5เสียไป3มี9แต้มเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มครับส่วนทางฝั่งทีมชาติไอซ์แลนด์5นัดชนะ2เสมอ1แพ้2ประตูได้เสียทำได้9เสียไป9มี7แต้มอยู่อันดับ3ของตารางครับฟอร์ม10นัดหลังสุดของทีมชาติเวลส์ชนะ3นัดเสมอ6นัดแพ้1นัดครับ win rate อยู่ที่ 30% นัดล่าสุดทีมชาติเวลส์บุกไปเสมอกับทีมชาติตุรกีมา0-0ทำเงินไปได้3ครั้งคืนทุน4ครั้งเสีย3ครั้งครับเกมยาวของทีมชาติเวลส์10นัดหลังสุดชนะ5เสมอ4แพ้1อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดในบ้านทีมชาติเวลส์เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติมอนเตเนโกรมา1-0ครับ ส่วนฝั่งทีมชาติไอซ์แลนด์นะครับ 10 นัดชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดทีมชาติไอซ์แลนด์บุกไปชนะทีมชาติมอนเตเนโกรมา2-0ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 4 ครั้ง เกมเยือนของทีมชาติไอซ์แลนด์ 10 นัดชนะ 5 แพ้ 5 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 50% นัดล่าสุดนอกบ้านอย่างที่บอกไปครับทีมชาติไอซ์แลนด์เพิ่งบุกไปชนะทีมชาติมอนเตเนโกรมา2-0ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 3 นัด ทีมชาติเวลส์ชนะ 2 นัดเสมอกัน 1 นัดครับ โดยนัดล่าสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์2-2ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้ง 2 ทีมในวันนี้เจ้าบ้านทีมชาติเวลส์กุนซือเครกเบลลามี่นะครับวันนี้จะไม่สามารถใช้งานมาร์คแฮร์ริสที่เจ็บมาจากเกมล่าสุดนะครับขณะที่โจรอนดอนต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายครับส่วนนอกนั้นคงไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 เกมรุกน่าจะให้เดนิเอลเจมส์แฮร์รี่วิลสันและโซบาโทมัสสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเบรนแนนจอห์นสันที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งทีมชาติไอซ์แลนด์นะครับวันนี้จะไม่มีโลกี้โทมัสสันที่ติดโทษแบนหมดสิทธิ์ลงสนามและอารอนกุดนาสันนะครับที่บาดเจ็บจากเกมล่าสุดนะครับคาดว่าในวันนี้จะลงเล่นตามระบบ 4-4-2 โดยคู่หัวหอกในแดนหน้าก็จะวางอันดรีกุดจอนเซนลงล่าตะข่ายร่วมกับออลลี่ออกัสสันและจะใช้อิซักเบิร์กมันโยฮันเนสสันสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติเวลส์เป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแค่ในกับสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบลูกครึ่งนะครับทีมชาติเวลส์นัดล่าสุดบุกไปเยือนทีมชาติตุรกีมาแล้วก็เสมอมาด้วยสกอร์0-0นะครับทำให้ตอนนี้ทีมชาติเวลส์ยังมีลุ้นคว้าแชมป์กลุ่มอยู่ครับโดยพวกเขาจะต้องเก็บชัยชนะในนัดนี้ให้ได้แล้วก็ต้องลุ้นให้ทีมชาติตุรกีแพ้ครับส่วนทางฝั่งทีมชาติไอซ์แลนด์นะครับไม่มีทางเลือกนอกจากเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียวนะครับเพื่อคว้าอันดับ 2 จากทีมชาติเวลส์มาให้ได้ครับโดยเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติเวลส์เป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแนะนำให้เพื่อนๆอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติเวลส์น่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากกว่านะครับเพราะบอกเลยว่าในวันนี้ทีมชาติเวลส์ได้ลงเล่นในบ้านของตัวเองพวกเขาน่าจะสู้สุดใจอย่างแน่นอนแถมสถิติในบ้านของพวกเขาถือว่าเชื่อใจได้นะครับไม่แพ้ใครตลอด 8 นัดที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นอยู่เจ้าบ้านทีมชาติเวลส์อุ่นใจที่สุดแล้วครับเพื่อนๆสกอร์ที่ออกมาทีมชาติเวลส์น่าจะชนะทีมชาติไอซ์แลนด์ได้อยู่ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-0 ครับ ยูเอฟ่าเนชั่นส์ลีกตอนตี 2:45 นาทีครับทีมชาติแอลเบเนียพบกับทีมชาติยูเครนที่สนาม แอลเบเนียสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านทีมชาติแอลเบเนีย 5 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ประตูได้เสียทำได้ 3 เสียไป 4 มี 7 แต้มอยู่อันดับ 3 ของกลุ่มครับส่วนทางด้านทีมชาติยูเครน 5 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ประตูได้เสียทำได้ 6 เสียไป 7 มี 5 แต้มอยู่อันดับบ๊วยสุดของกลุ่มครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านทีมชาติแอลเบเนียชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 win rate อยู่ที่ 30% นัดล่าสุดทีมชาติแอลเบเนียเปิดบ้านเสมอกับเช็กมา0-0 การทำเงินเข้าวินไป 7 ครั้งเสียไป 3 ครั้ง เกมเหย้าของทีมชาติแอลเบเนีย 10 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 40% ครับนัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปครับทีมชาติแอลเบเนียเปิดบ้านเสมอกับเช็กมา0-0ส่วนทางด้านทีมชาติยูเครน 10 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 win rate อยู่ที่ 30% นัดล่าสุดทีมชาติยูเครนบุกไปเสมอกับทีมชาติจอร์เจียมา1-1ทำเงินไปได้ 4 ครั้งคืนทุน 2 ครั้งเสียไป 4 ครั้งครับเกมเยือนของทีมชาติยูเครน 10 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดนอกบ้านทีมชาติยูเครนบุกไปเสมอกับทีมชาติจอร์เจียมา1-1อย่างที่บอกไปครับสถิติที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 5 นัดทีมชาติยูเครนชนะ 3 นัดทีมชาติแอลเบเนียชนะ 1 นัดเสมอกัน 1 นัดครับนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางฝั่งทีมชาติแอลเบเนียครับที่บุกชนะทีมชาติยูเครนมา2-1ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านทีมชาติแอลเบเนียสภาพทีมสมบูรณ์ไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรครับผู้เล่นตัวหลักยังอยู่พร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นยาเซอร์อาซานีคริสยานอัสลานีและเยลเบอร์รามาดานีก็พร้อมลงสนามช่วยทีมทั้งหมดส่วนทางฝั่งทีมชาติยูเครนสภาพทีมก็สมบูรณ์เช่นกันไม่ได้มีปัญหาตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับโดยตัวหลักยังอยู่พร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นอาเตมดอฟปิกมิไลมูดริกและมิไฮลาซาปาเรนโกก็พร้อมลงสนามช่วยทีมครับเรทราคาคู่นี้เปิดออกมาให้ทางฝั่งทีมเยือนทีมชาติยูเครนเป็นฝ่ายบุกมาต่ออยู่ปปแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบลูกครึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าทีมชาติยูเครนเนี่ยในรายการนี้ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อยู่อันดับบ๊วยสุดของตารางนะครับแต่บอกเลยว่าผลงานที่ผ่านมา 5 นัดพวกเขาสามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า 6 ประตูเลยทีเดียวนะครับแต่จุดอ่อนของทีมชาติยูเครนต้องบอกเลยเป็นเกมรับนะครับที่กองหลังค่อนข้างที่จะเสียสมาธิง่ายครับถ้าวันนี้มีการแก้ไขตรงนั้นเนี่ยคาดว่าทีมชาติยูเครนน่าจะบุกมาชนะทีมชาติแอลเบเนียได้ครับเพราะว่าผลงานที่ทั้งสองทีมเจอกันต้องบอกเลยว่าทีมชาติยูเครนดูดีกว่านะครับเรียกว่าบอลแพ้ทางต้องหวังทีมชาติยูเครนเลยก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งทีมเยือนทีมชาติยูเครนเป็นฝ่ายต่ออยู่ปปแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมต่อน่าจะมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาน่าจะเป็นทางด้านทีมชาติยูเครนบุกชนะทีมชาติแอลเบเนียได้อยู่ที่2-1ไม่ก็3-2ครับคู่นี้ใครอยากวางสกอร์สูงไว้ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะรับทุนจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาล่างคลิปนี้วันนี้จะเป็นคู่ของทีมชาติฮังการีครับพบกับทีมชาติเยอรมนีใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกให้เพื่อนๆแคปหน้าจอสกอร์ที่ทายไว้นะครับแล้วก็ส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์กาวเป้งเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะได้รับทุนฟรีจากช่องเป้งบอลเต็ง Channel ไปเล่นต่อได้เลยครับยังอยู่ในศึก UEFA Nations League นะครับตอนตี 2:45 นาทีทีมชาติมอนเตเนโกรครับพบกับทีมชาติตุรกีที่สนามพอดโกริกาซิตี้สเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในทัวร์นาเมนต์นี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านทีมชาติมอนเตเนโกร 5 นัดแพ้รวดเลยนะครับทำได้ 1 ประตูเสียไป 8 ประตูอยู่อันดับบ๊วยของกลุ่มครับส่วนทางฝั่งทีมชาติตุรกี 5 นัดชนะ 3 เสมอ 2 และยังไม่แพ้ใครประตูได้เสียทำได้ 8 เสียไป 3 มี 11 แต้มเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีมชาติมอนเตเนโกรชนะ 2 แพ้ 8 win rate อยู่ที่ 20% นัดล่าสุดทีมชาติมอนเตเนโกร เปิดบ้านแพ้กับทีมชาติไอซ์แลนด์มา0-2ทำเงินไปได้ 3 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสียไป 6 ครั้งครับเกมในบ้านของทีมชาติมอนเตเนโกร 10 นัดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดในบ้านอย่างที่บอกไปทีมชาติมอนเตเนโกรเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับทีมชาติไอซ์แลนด์มา0-2ครับส่วนฝั่งทีมชาติตุรกี 10 นัดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 60% นัดล่าสุดทีมชาติตุรกีเปิดบ้านเสมอกับทีมชาติเวลส์มา0-0ครับทำเงินไปได้ 5 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสีย 4 ครั้งครับเกมเยือนของทีมชาติตุรกี 10 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 30% นัดล่าสุดนอกบ้านทีมชาติตุรกีบุกไปชนะทีมชาติไอซ์แลนด์มา4-2ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 5 นัดนะครับต้องบอกเลยว่าทีมชาติตุรกีกินขาดครับชนะไป 3 นัดเสมอกัน 2 นัดนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางฝั่งทีมชาติตุรกีครับเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติมอนเตเนโกรมา1-0ครับสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเจ้าบ้านทีมชาติมอนเตเนโกรจะได้ตัวสเตวานโยเวติชกองหน้าจอมเก่าวัย 35 ปีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งนะครับแต่วันนี้จะไม่สามารถใช้งานอาดัมมารูซิชและริสโตราดูโนวิชที่ติดโทษแบนนะครับส่วนที่เหลือคงไม่มีปัญหาอะไรพร้อมลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 เกมรุกจะให้อดรินยาราดูโรวิชวลาดิเมียร์โยโววิชและดรีตอนคามายนะครับสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังสเตวานโยเวติชที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าครับส่วนฝั่งทีมชาติตุรกีวันนี้จะไม่สามารถใช้งานอับดุลเคริมบูอักซีเซนเตอร์แบ็กที่โดนแบนนะครับแต่จะได้เคนานเยลดริชกองหน้าจากจูเวนตุสพ้นโทษแบนกลับมาทดแทนครับขณะที่ฮาคานซาฮานุกลูได้รับบาดเจ็บจากเกมที่เจอกับทีมชาติเวลส์มานะครับด้านนี้ต้องรอเช็คฟิตอีกทีครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 เกมรุกจะวางยูนุสอักกุลอาดากูแลและคาเรมอักตูโคกลูนะครับคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังเคนานยิลดิชที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนทีมชาติตุรกีเป็นฝ่ายต่ออยู่ 1 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับต้องบอกเลยนะครับว่าทีมชาติมอนเตเนโกรผลงานย่ำแย่ครับ5นัดที่ผ่านมายังไม่มีแต้มเลยนัดล่าสุดเล่นในบ้านก็โดนทีมชาติไอซ์แลนด์บุกมาทุบถึง2-0นะครับแถม 5 เกมที่ผ่านมาโดนถลุงแนวรับยับเยินไปถึง 8 ประตูเลยทีเดียวครับส่วนทางฝั่งทีมชาติตุรกีนะครับล่าสุดก็พลาด 3 แต้มมาแบบน่าเสียดายครับเพราะว่าคาเรมอักตูโคกรูนะครับสังหารจุดโทษพลาดครับทำให้จบเกมเสมอกับทีมชาติเวลส์มา0-0ครับส่วนในวันนี้นะครับเพื่อการันตีกันเป็นแชมป์กลุ่มทีมชาติตุรกีต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้นะครับโดยรวมแล้วก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าทีมชาติตุรกีฟอร์มโดยรวมดูดีกว่าเยอะโคตรๆเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติตุรกีต่ออยู่ 1 ลูกครับ1ลูกน่าจะมีในเวลาต้องรอว่าลูก 2 ลูก 3 จะมาเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเองครับสกอร์ที่ออกมาทีมชาติตุรกีน่าจะบุกชนะทีมชาติมอนเตเนโกรได้อยู่ที่ 2-0 ไม่ก็ 3-0 ครับ ยูเอฟ่าเนชั่นส์ลีกอีกหนึ่งคู่ตอนตี 2:45 นาทีสาธารณรัฐเช็กพบกับทีมชาติจอร์เจียที่สนามซิโนโบสเตเดียมครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งสองทีมเจ้าบ้านสาธารณรัฐเช็ก 5 นัด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ประตูได้เสียทำได้ 7 เสียไป 7 มี 8 แต้มเป็นจ่าฝูงของกลุ่มครับส่วนทางฝั่งทีมชาติจอร์เจียนะครับ 5 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ประตูได้เสียทำได้ 6 เสียไป 4 มี 7 แต้มเป็นรองจ่าฝูงของกลุ่มครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของเช็กชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 อัตราการชนะอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดสาธารณรัฐเช็กบุกไปเสมอกับทีมชาติแอลเบเนียมา0-0 ทำเงินไปได้ 3 ครั้งคืนทุน 3 ครั้งเสียไป 4 ครั้งครับเกมเหย้าของสาธารณรัฐเช็ก 9 นัดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 78% นัดล่าสุดในบ้านสาธารณรัฐเช็กเปิดบ้านชนะทีมชาติแอลเบเนียมา2-0 ครับส่วนทางฝั่งทีมชาติจอร์เจียครับ 10 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 40% นัดล่าสุดทีมชาติจอร์เจียเปิดบ้านเสมอกับทีมชาติยูเครนมา1-1 ทำเงินไปได้ 5 ครั้งคืนทุน 1 ครั้งเสีย 4 ครั้งครับเกมเยือนของทีมชาติจอร์เจีย 9 นัดนะครับชนะไป 3 นัดแพ้ 6 นัดอัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 33% นัดล่าสุดนอกบ้านทีมชาติจอร์เจียบุกไปแพ้ให้กับทีมชาติยูเครนมา0-1 ครับผลงานที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 2 นัดทีมชาติจอร์เจียชนะ 1 นัดและเสมอกัน 1 นัดนะครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางด้านทีมชาติจอร์เจียครับเปิดบ้านเอาชนะสาธารณรัฐเช็กมา4-1 ครับสภาพความพร้อมการลงสนามของทั้ง2ทีมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านสาธารณรัฐเช็กในนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับทีมชาติแอลเบเนียมา0-0 ครับสภาพความพร้อมในวันนี้แน่นอนว่าจะไม่มีชื่อของพาเทคชิกหัวหอกตัวเป้าจากเลเวอร์คูเซ่นที่มีอาการบาดเจ็บและต้องถอนตัวออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนอกนั้นก็พร้อมลงสนามนะครับลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 โดยหัวหอกในแดนหน้าก็จะวางตัวมาสชอลี่ลงล่าสกอร์นะครับและจะใช้ตัวมาสซูเช็กวลาดิเมียร์คูฟาวและวาคราฟเชียนี่สร้างสรรค์เกมรุกด้านหลังเหมือนเดิมครับส่วนทางฝั่งทีมชาติจอร์เจียนะครับนัดที่แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับทีมชาติยูเครนมา1-1 ครับสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของซาบาโกกริชิเซ่นะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บครับทำให้วันนี้อเล็กซานเดรคาลันดาเซ่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งครับส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรพร้อมกับส่งจอร์จี้มาคาตาเซ่และควิซาควาลัสเคเลียประสานงานกล่าสกอร์ตามระบบ 4-2-3-1 ครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับเช็คเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าฟอร์มของทั้ง2ทีมเนี่ยถือว่าสูสีกันเลยทีเดียวนะครับทีมชาติจอร์เจียตามเช็คอยู่แค่1แต้มเท่านั้นเองส่วนสาธารณรัฐเช็กนะครับนัดที่แล้วก็ทำได้แค่บุกไปเสมอกับทีมชาติแอลเบเนียมา0-0นะครับโดยในวันนี้เรทราคาเปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเช็คเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกครับพี่เป้งมองว่าสูงเกินไปสักหน่อยครับอยู่รองทีมเยือนอย่างทีมชาติจอร์เจียน่าจะอุ่นใจมากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาทั้ง2ทีมน่าจะเสมอกันอยู่ที่1-1ไม่ก็2-2ครับ ต่อกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ตอน 7 โมงเช้าทีมชาติอาร์เจนตินาพบกับทีมชาติเปรูที่สนามเอสตาดิโอโมเนเมนทัลอันโตนิโอเวสโปซิโอเลเบ้ครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมนะครับเจ้าบ้านทีมชาติอาร์เจนตินา 11 นัดชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 3 ประตูได้เสียทำได้ 20 เสียไป 7 มี 22 แต้มเป็นจ่าฝูงของตาราง ส่วนทางด้านทีมชาติเปรู 11 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ 6 ประตูได้เสียทำได้ 3 เสียไป 14 มี 7 แต้มอยู่อันดับ 9 ของตารางครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีมชาติอาร์เจนตินาชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 win rate อยู่ที่ 50% นัดล่าสุดทีมชาติอาร์เจนตินาบุกไปแพ้ให้กับทีมชาติปารากวัยมา1-2 ทำเงินไปได้ 5 ครั้งเสียไป 5 ครั้งครับเกมเหย้าของทีมชาติอาร์เจนตินา 10 นัดดูดียังไม่แพ้ใคร ชนะ 8 เสมอ 2 ครับ อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 80% นัดล่าสุดในบ้าน ทีมชาติอาร์เจนตินาเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติโบลิเวีย 6-0 ครับ ส่วนทางฝั่งทีมชาติเปรู 10 นัดชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 อัตราการชนะอยู่ที่ 20% นัดล่าสุดทีมชาติเปรูเปิดบ้านเสมอกับทีมชาติชิลีมา0-0 ทำเงินไปได้ 4 ครั้ง ขึ้นทุน 1 ครั้งเสีย 5 ครั้งครับเกมเยือนของทีมชาติเปรู 9 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 6 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 22% นัดล่าสุดนอกบ้านทีมชาติเปรูบุกไปแพ้ให้กับทีมชาติบราซิลมา0-4 ครับสถิติที่ทั้ง2ทีมเคยพบกัน 10 นัดนะครับทีมชาติอาร์เจนตินาดูดีกว่าชนะไป 6 นัดและเสมอกัน 4 นัดครับโดยนัดล่าสุดที่ทั้ง2ทีมเจอกันเป็นทางฝั่งทีมชาติอาร์เจนตินาเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติเปรูมา2-0 ครับมาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านทีมชาติอาร์เจนตินากุนซือเลโอเนลสกาโลนีครับนัดล่าสุดบุกไปแพ้กับทีมชาติปารากวัยมา1-2 ครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่สามารถใช้งานคริสเตียนโรเมโรกองหลังจากสเปอร์ที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุดครับส่งผลทำให้วันนี้เราจะได้เห็นเรโอนาร์โด บาเลดีลงทำหน้าที่แทนครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับวางเลโอเนลเมสซี่และฮูเลียนอัลวาเรสสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังเลาตาโรมาติเนสที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าตามระเบียบครับส่วนทางฝั่งทีมชาติเปรูนะครับต้องบอกเลยว่าลูกทีมของคอเก้ฟอสติ 11 นัดทำไปได้เพียง 7 แต้มเท่านั้นเองครับสำหรับสภาพความพร้อมในวันนี้บอกเลยว่าสมบูรณ์นะครับไม่ได้มีรายงานตัวผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมจากเกมล่าสุดนะครับจึงน่าจะใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามตามระบบ 3-5-2 พร้อมกับวางอเล็กซ์เวเรราและเปาโลเกเรโรลงล่าสกอร์ในวันนี้ร่วมกันตามระเบียบครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นฝ่ายต่ออยู่ 2 ลูกแฮนดิแคปสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับต้องบอกเลยนะครับว่านัดล่าสุดทีมชาติอาร์เจนตินาเพิ่งบุกไปแพ้กับทีมชาติปารากวัยมาแบบน่าเสียดาย1-2 นะครับทำให้วันนี้พี่เป้งมองว่าราคาที่เปิดออกมาค่อนข้างที่จะแพงเกินไปสักหน่อยนะครับมองว่าในวันนี้ทีมชาติอาร์เจนตินาชนะทีมชาติเปรูแน่นอนครับแต่ไม่น่าจะชนะขาดครับถึงแม้ว่าทีมชาติเปรูจะทำได้เพียง 7 แต้มตลอด 11 นัดที่ผ่านมาแต่บอกเลยครับพวกเขาเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะเสียประตูน้อยนะครับเรทราคาเปิดออกมาแบบนี้แนะนำให้อยู่รองทีมเยือนทีมชาติเปรูน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากกว่าสกอร์ที่ออกมาทีมชาติอาร์เจนตินาน่าจะชนะทีมชาติเปรูได้อยู่ที่ 1-0 ไม่ก็ 2-1 ครับ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้อีก1คู่นะครับเตะกันตอน 7:45 น.ทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติอุรุกวัยครับคู่นี้แข่งกันที่สนามเอสตาดิโอโดมาราคาน่าครับผลงานที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้ง2ทีมเจ้าบ้านทีมชาติบราซิล 11 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 4 ประตูได้เสียทำได้ 16 เสียไป 10 มี 17 แต้มอยู่อันดับ 4 ของตารางส่วนทางฝั่งทีมชาติอุรุกวัยครับ 11 นัดชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 2 ประตูได้เสียทำได้ 16 เสียไป 8 มี 19 แต้มอยู่อันดับ 2 ของตารางครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทีมชาติบราซิลชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 1 win rate อยู่ที่ 40% นัดล่าสุดทีมชาติบราซิลบุกไปเสมอกับทีมชาติเวเนซุเอลามา1-1 ทำเงินไปได้ 2 ครั้งขึ้นทุน 2 ครั้งเสียไป 6 ครั้งครับเกมในบ้านของทีมชาติบราซิล 8 นัดชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 2 อัตราการชนะในบ้านอยู่ที่ 38% นัดล่าสุดในบ้านทีมชาติบราซิลเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติเปรูมา4-0 ครับส่วนทางด้านทีมชาติอุรุกวัยทีมเยือนครับ 10 นัดชนะไป 2 เสมอ 6 แพ้ 2 อัตราการชนะอยู่ที่ 20% นัดล่าสุดทีมชาติอุรุกวัยเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติโคลัมเบียมา3-2 ทำเงินไปได้ 2 ครั้งขึ้นทุน 1 ครั้งเสีย 7 ครั้งครับเกมเยือนของทีมชาติอุรุกวัย 9 นัดชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 1 อัตราการชนะนอกบ้านอยู่ที่ 33% นัดล่าสุดนอกบ้านทีมชาติอุรุกวัยบุกไปแพ้ให้กับทีมชาติเปรูมา0-1 ครับผลงานที่ทั้งสองทีมเคยพบกัน 10 นัดทีมชาติบราซิลดูดีกว่านะครับเพราะว่าชนะไปถึง 7 นัดส่วนทางด้านทีมชาติอุรุกวัยชนะไป 1 นัดเสมอกัน 2 นัดนัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมเจอกันเสมอกันด้วยสกอร์0-0 ครับสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้ครับเจ้าบ้านทีมชาติบราซิลไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนจากเกมล่าสุดนะครับแต่ในวันนี้น่าจะมีการปรับทัพนะครับเพราะว่านัดล่าสุดทำได้แค่บุกไปเสมอกับทีมชาติเวเนซุเอลามา1-1 โดยการใส่ชื่อลูคัส ปาเกตา ลุยส์ เอนริเก้และกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ลงสนามเป็นตัวจริงครับด้านการจัดทัพจะลงเล่นตามระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางราฟินญาและบรูโน่ กีมาไรส์สร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังวินิซิอุส จูเนียร์ที่จะรอล่าสกอร์อยู่ในแดนหน้าครับส่วนทางฝั่งทีมชาติอุรุกวัยนะครับไม่ได้มีใครถอนตัวเพิ่มเติมจากเกมที่ชนะทีมชาติโคลัมเบียมา3-2 ครับแต่อาจจะมีการปรับทัพตรงกลางโดยการส่งมานูเอล อูกาเต้จากแมนยูไนเต็ดลงเป็นตัวจริงดูบ้างนะครับส่วนนอกนั้นคงจะเป็นชุดเดิมนำทัพมาโดยดาวิน นูนเยส ฟากุนโด เปเรสตีและแม็กซิมิเลียโน อาราโคก็พร้อมลงสนามทั้งหมดเลยครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งทีมชาติบราซิลเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกให้ในกับสูงต่ำอยู่ที่2ลูกควบลูกครึ่งนะครับก็อย่างที่พี่เป้งบอกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับว่าทีมชาติอุรุกวัยได้ตัวหลักกลับมาเกือบครบเลยนะครับทำให้ประสิทธิภาพของพวกเขาถือว่าเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับโดยจากเกมล่าสุดที่สามารถเอาชนะทีมชาติโคลอมเบียมาได้มาถึง3-2 นะครับวันนี้บุกมาเจอกับทีมชาติบราซิลที่นัดล่าสุดทำได้แค่เสมอกับทีมชาติเวเนซุเอลามา1-1 เรทราคาเปิดออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติบราซิลเป็นฝ่ายต่ออยู่ครึ่งควบลูกแนะนำให้อยู่รองทีมเยือนอย่างทีมชาติอุรุกวัยน่าจะมีสิทธิ์รับทรัพย์มากกว่าครับสกอร์ที่ออกมาพี่เป้งมองว่าทีมชาติอุรุกวัยน่าจะบุกมาเสมอกับทีมชาติบราซิลได้อยู่ที่0-0ไม่ก็1-1ครับ ใครที่อยากได้ทุนฟรีไปต่อยอดนะครับคอมเมนต์ทายผลบอลเข้ามาเลยครับคู่ของทีมชาติฮังการีพบกับทีมชาติเยอรมนีใครที่ทายผลบอลคู่นี้ถูกแคปหน้าจอและส่งรูปมายืนยันตัวตนในกลุ่มไลน์ก้าวเป้งเพื่อรับทุนแบบฟรีๆไปเล่นต่อกันได้เลยครับโอเคครับมาสรุปกันหน่อยนะครับสำหรับบอลในวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 คู่แรกพี่เป้งให้ทีมชาติเยอรมนีต่อ 1 ลูกคู่ที่ 2 รองทีมชาติบอสเนียที่ลูกครึ่งคู่ที่ 3 ให้ทีมชาติเวลส์ต่อครึ่งควบลูกคู่ที่ 4 ให้ทีมชาติยูเครนต่อปปคู่ที่ 5 ให้ทีมชาติตุรกีต่อ 1 ลูกคู่ที่ 6 รองทีมชาติจอร์เจียที่ครึ่งควบลูกคู่ที่ 7 รองทีมชาติเปรูที่ 2 ลูกและคู่ที่ 8 ให้รองทีมชาติอุรุกวัยที่ครึ่งควบลูกครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมีบินบวกแบบเมื่อต้นคลิปที่พี่เป้งโชว์ให้ดูครับแอดไลน์เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้เลยที่ไลน์ @9เป้งพิมพ์สัญลักษณ์ @ sign ตามด้วยหมายเลข9แล้วก็เป้งภาษาอังกฤษหรือใครจะแอดแบบ QR code มาก็ไม่มีปัญหานะครับบอกเลยว่ากลุ่มไลน์ของพวกเราจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังอย่างแน่นอนเพราะว่าบวกกันไม่พักรับทรัพย์กันไม่เลิกครับเท่านั้นยังไม่พอในกลุ่มไลน์ของพวกเรายังมีทีเด็ดบอลแล้วก็ทรรศนะบอลแบบ VIP ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับแจกให้เพื่อนๆฟรีเอาไว้ใช้เป็นแนวทางในทุกๆวันเลยครับเท่านั้นยังไม่พอในกลุ่มไลน์ของพวกเรายังมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้เพื่อนๆได้ร่วมแคมเปญกันอีกต่างหากนะครับบอกเลยว่าดีสัสๆไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดครับเพราะฉะนั้นก็มาเป็นครอบครัวด้วยกันกับเป้งบอลเต็ง Channel กันเยอะๆนะครับเพื่อนๆวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เป้งในการทำคลิปต่อไปด้วยก็แล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดการวิเคราะห์บอลดีๆอย่างนี้จากเป้งบอลเต็ง Channel ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ